สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตำรวจสน.ธรรมศาลา จะใช้เวลาสองอาทิตย์ ส่งสำนวนคดีโกงแชร์ออนไลน์ให้อัยการเพื่อส่งฟ้องศาลต่อไป ผู้หญิงสองคนนี้ คือผู้เสียหาย จากกรณีวงแชร์ออนไลน์ล้มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยท้าวแชร์เป็นสองสามีภรรยา ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทครีม และเป็นคนสนิทของจำเลยพล ในคดีฆ่าเด็กที่บ้านกกอก วันนี้ผู้เสียหายทั้งสองคนเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากที่แจ้งความไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำรวจพูดดีมากค่ะ เขาบอกว่าอีกสองอาทิตย์น่าจะส่งให้อัยการได้ หนึ่งในผู้เสียหายกล่าว เธอบอกว่า ช่วงที่แชร์ล้มและต้อง สูญเงินเป็นแสนเธอตั้งท้องได้ห้าเดือนตอนนั้นเครียดมาก แต่ตอนนี้เริ่มมีความหวังขึ้นมา ที่สำคัญ ท้าวแชร์มีเงิน ไม่ใช่ไม่มี ความเสียหายเฉพาะผู้เสียหายสองรายนี้ รวมกันเกือบสามแสนบาท ทั้งนี้ตั้งแต่มีประเด็นเรื่องโกงแชร์ออนไลน์ มีหลายคนส่งข้อความมาว่า เป็นผู้เสียหายจากวงแชร์นี้ด้วย บางคนไปแจ้งความแล้ว บางคนกำลังตัดสินใจ ประเมินแล้ว มูลค่าความเสียหายน่าจะหลายล้านบาท ท้าวแชร์คนนี้ถือว่าเป็นรายใหญ่ของแชร์ออนไลน์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่แชร์ล้ม ตั้งวงแชร์มาแล้วถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวง แต่ละวง มีเงินเป็นหลักหลายแสนบาท ขอขอบคุณคุณตำรวจ สน.ธรรมศาลาที่พึ่งของประชาชนครับ ขอบคุณทีมงานป้าบุหลัน ที่ช่วยแนะนำประสานตำรวจให้ผู้เสียหายครับ ปลอภาพนี้ ผู้เสียหายยินดีให้เผยแพร่นะครับ และทั้งสองท่านนี้ยืนยันว่าไม่มีศัตรูหรือมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ยังจะมาบอกว่า มีคนใส่ร้ายอีกไหม คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า มันบอกกับตำรวจครับ ว่ามันไม่ได้โกง มันไม่มีจ่าย ไปแจ้งเลยค่ะ เหมือนคนปล่อยเงินกู้ ดอกแพง ไม่ได้ขออนุญาต ทำให้ถูกต้อง ขูดรีด มีเยอะมาก พอๆกับรายวันนั่นแหละ ล่ำซำ ร่ำรวย อย่าทยอยโอนนะ โอนเต็ม ให้ผู้สูญหายไปเลย ยิ่งขุดยิ่งเจอ ยิ่งเล่นมาก ที่แท้โกงแชร์ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า สองคนนี้แจ้งความละครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ คนถัดไปบอกว่า ฉีกหน้ากาก พวกปลอมๆ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้วนว่าไง อ้วนด้านครับ อ้างอย่างเดียว ไม่มีเงิน แล้วอวดกินหรูอยู่สบายเนาะ นั่นสิครับ ไม่เห็นใจคนอื่นเขาเลย ตั้งใจโกงเลยแบบนี้ ไม่สงสารเขา หรือไง เงินกว่าจะหามาได้ เขาอุตส่าห์เอามาเล่นแชร์ เพื่อที่จะได้เงินก้อน บอกเลยว่าเลว คือแชร์ล้ม ยังไงเท้าแชร์ก็ต้องรับผิดชอบ ตอนนี้กลับขู่ลูกแชร์ แถมไม่รับผิดชอบ แถมอ้างไม่มีเงิน ซึ่งในความเป็นจริง มีเงิน เห็นเห็นกันอยู่ครับ เอาเลยค่ะ หลักฐานชัดเจน ไอ้สามชั้น ชอบแก้ตัว มันแก้ตัวกับตำรวจละครับ มันบอกไม่มีตังค์ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอแชร์นะครับ คุณสัน จัดไปเลยครับ สู้ๆนะครับ จัดค่ะ ผู้บริหารอวดรวยมาก สู้ๆนะคะ คุณสันยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ฟ้องเจ๊อยู่ดีกว่า สามีเจ๊ไลฟ์สด คลิปนี้เมื่อเช้า พูดผิดอีกแล้วครับ ป้ายานเป็นนักเขียน แกมีชื่อที่แกใช้เวลาเขียนหนังสือเรียกว่า นามปากกา แต่สามีเจ๊อยู่บอกว่า ปลายปากกา รู้แล้วว่า ปลายปากกา นมยานตลาดไทยคืออะไร ข้าวแทบพุง ฮ่าฮ่าฮ่า เจ๊อยู่ต้องสอนสามีตัวเองบ้างนะ ปล่อยไก่ทุกวัน ไม่สมกับเป็น ซี อี โอ นาเจ๊นา ถามแกบ้าง วันนี้จะไร้เรื่องอะไร แล้วเขียนคำศัพท์ใส่กระดาษให้สามีบ้าง เอฟ ซี ที่เข้ามาฟัง เขาจะได้ ไม่ดูถูกมาถึงเจ๊เนาะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ไอ้เบาหวานจบป สี่หรือเปล่า คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า งงใจกับมันครับ เสลอได้ทุกวัน คนถัดไปบอกว่า เป็นตูได้ผัวทรงแบบนี้ เลิกไปนานละ ขี้โม้ขี้คุย เห็นแก่ตัว ผิดชั่ว แยกแยะไม่ได้ อายชาวโลกเนาะ วันวันทำขายขี้หน้า ฮ่าฮ่าฮ่า ชอบคนเก่ง ฉลาดขยัน รู้จักวางตัว ไม่ใช่ คนทรงนี้ อคติ ปลายปากกาไก่หมดเล้าแล้ว หมอปลาตายพ่อปาก ชัดเจนจริงๆค่ะ ชักสงสัยละสิ จบป หนึ่งหรือป สี่กันแน่ หน้ามัน เหมือนเด็กเอ๋อ มันเรียนจบป หกไหม ดูทรงคงไม่จบ ไอ้หมูสามชั้น มันจบป จุดอะไรวะ ปล่อยไก่ตลอด ไอ้หน้าโง่ ปล่อยควายเป็นฟาร์มเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ